ชิวเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย สั้นแค่เนี้ยจะไปกันลมอะไรวะขับเดิมๆเดินดีกว่าเว้ย ที่ไม่ลูกพ่ออยู่ไหน
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทย
ไอ้ฝุ่น
โอ้ยฝุ่นมาฝุ่นมาโค้งซ้ายนี่เป็นโค้งซ้าย
ทำไมกูจะต้องมาขับทางคันนี้วะ
อ้าวไม่ได้นี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel พี่ยิ้มเขามีไอเดียอะไรของเขาแต่เช้าไม่รู้เนี่ยปลุกพี่โบมาเปิดคลิปเนี่ยไหนตัวจะทำอะไรอีกเนี่ย
นี่ก่อนเลยดูหน้ากูนี่ขี่รถเยอะเกินไปไม่สิวฝ้าก็ฝีแล้ววะเนี่ยจมูกกูเป็นโน้ตอุดมแล้วเนี่ยเนี่ยภาพขึ้นให้ดูเนี่ยบวมตุยเลยเนี่ยก็เลยจะต้องมาทำอุปกรณ์ป้องกันกับหมวกไม่พอละชิวเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย
กลัวมาก
สั้นแค่เนี้ยจะไปกันลมอะไรวะพี่ยิ้มก็เลยจะทำใหม่ฝนตกก็ไม่เปียกขี่ลมผ่านก็ไม่เป็นไรหน้าก็จะไม่พังขี้ฝุ่นก็จะไม่โดนแบบเนี้ยเวลาตาม10
อันนั้นมัน
ล้อเนี่ยฝุ่นเนี่ยเข้าเต็มตาเลยเนี่ยรับประกันได้
แล้วมันจะตีบาดคอไหมเนี่ย
มึง
ฮะถ้า10 ล้อผ่านเนี่ย
ทำไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่มีไปซื้ออะคริลิกไปเดี๋ยวไปดูกันว่าไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงกันครับนี่ <laughs> เราต้องใช้ประมาณ4แผ่นเดี๋ยวไปซื้อสัก3แผ่นพอ1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่นเป๊ะ
ถ้าไม่ใช้น่าจะตบให้ด้วย
เดี๋ยวกูตบซ้ำไปไหม
ไปซื้อของมา
วันนี้บรรเจิดดีดแต่เช้าเพราะว่าหน้ากูเป็นอย่างนี้กูยอมไม่ได้
ใครนะคะที่เป็นสาย touring หรือว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอะไรก็ตามนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีของพี่ยิ้มเนี่ยมันจะ
ขอลองล้างหน้า
work หรือเปล่าในการกันฝุ่นกันแดดกันฝนกันลมเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้นะคะไปเลยค่ะ
พร้อมแล้วไปซื้ออะคริลิกกันอย่า แว้นไปเลยวันนี้
A few moments later.
ชิบหายแล้วตอนแรกบอกว่าจะพาไปดูสายใช่ไหมกูไปซื้อมาแล้วกูเพิ่งนึกได้ต้องถ่ายคลิป นี่ ตักนี่มันขี่ลำบากก็เหลือเกินอยู่ที่ร้านเขาบอกว่าอะคริลิกหมดกูก็เลยงงเลยกูไม่ได้ถ่ายคลิปเลยไปไปไปเจอที่บ้านไปม้วนต่อ ได้มาแล้วไงนี่แต่ว่าเราได้แผ่นใหญ่แค่2แผ่นเองไม่รู้จะพอหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีทั้งหมด3แผ่นไงมีของเก่าด้วย
เอาเหรอ มีแผ่นใหญ่ทั้งหมด3แผ่น
แต่ไม่รู้จะโค้งพอหรือเปล่าก็เลยเอาเล็กมาเสริมอีกสัก2แผ่นเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้ระยะหลังคามอเตอร์ไซค์สักแค่ไหน
เอาให้มันเกิดประโยชน์อะเอาให้มันใช้ได้จริงอะ
กลัวตำรวจจับด้วย
จอดหน่อยครับจอดเลยจอดเลย
ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะลองวัดเดี๋ยวขอแกะชิวอันนี้ก่อนนะนี่
อันนี้ต้องแกะทิ้งเลยเหรอ
อันดับแรก ไม่เราจะใส่เข้าไปตรงนี้ไง
อ๋อ
นี่ เราจะมีจุดยึดนี่ปั๊บนี่เขาน่าจะต้องต่อชิวก่อนต่อนี้ก่อนต่ออะคริลิกก่อนไอเรื่องโค้งเนี่ยมันง่ายเพราะเราเอา hot air เป่ามันก็โค้งตามรูปแล้ว เอาละเริ่มมาเฮ้ยวันนี้โต๊ะนี้ยังว่างยังไม่มีคนมาเราจองเลยต้องเจาะแล้วยึดน็อต ในการต่ออะคริลิกแบบนี้ตัว
ต้องซ้อนกัน
ตอนแรกจะใช้ รีเวทคิดว่ารีเวทเนี่ยพอมันเบ่งปุ๊บเนี่ยอะคริลิกระเบิดแน่นอนใช้น็อตยึดดีกว่า
พี่ยิ้มเขาคิดอะไรแต่ละอย่างนะโอ้โหไม่รู้มันจะใช้ได้จริงหรือมันจะเสียเงินเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเอาเป็นว่าต้องมีอะไรข้อดีอะไรบางอย่างในคลิปนี้ในโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอน
ประโยชน์มีหรือเปล่าไม่รู้แต่เสียตังค์แล้วแน่ๆ600-700-800 บาท
จริงไหมเนี่ยโห นี่คือทำครั้งหนึ่งต้องซื้อมาหมดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวมันเก่าอ่ะสนิมเข้าตา
โอ้โหขับเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วมันจะไปเติมไปแต่งอะไรเพื่ออะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
ขับเดิมๆเดินดีกว่าเว้ย
โอ้ตัวทำไมไม่ซื้อเนี่ยที่เขาขายตาม ที่เราไปอ่ะ
รถเหนือเหรอเออว่ะเดี๋ยวลองซื้อมันดีกว่านะตัวนะ
ก็แบบนั้นนะเหมือนที่ตัวจะทำเป๊ะเลยทุกอย่างเลยแต่มันแค่มันจะใช้ความเร็วไม่ได้
ไม่ทันแล้วดิกันฝน กันฝนใช่ไหม
ตามที่ตัวต้องการเลย
เออว่ะ
ทำไมไม่เอาแบบนั้นนะ
ไม่ได้มันไม่ซิ่งไงมันทำเองมันซิ่งกว่าไง
อยากทำเองว่างั้น
เฮียมีวิธีแกะที่มันง่ายกว่านี้ป่าวะเนี่ย
นี่ค่ะตอนนี้นะคะแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มองเห็นไหม
มองแทบไม่เห็นเลยเพราะมันใสมากขั้นตอนต่อไปพี่ยิ้มทำอะไร
ฉันว่าฉันจะวัดคาบให้เป็นลอนแล้วฉันจะเจาะเอาละ1 2 3 ครึ่ง1 2 เรียบร้อย สุดยอด
สบายใจได้
คือมันจะพังตลอดเลยเหรอคะพระพุทธเจ้าค่ะ
เละไปแล้วหนึ่งรูไอ้เย็ดเท่
ก็เละไปแล้วหนึ่งรูแต่ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีก3รู
แรงทิ่มเลยถ้างั้นลั่นขนาดนี้
ทำไมเสียงแลดูผิดหวังแล้ว
เสียงไม่เหมือน
เดี๋ยว
ยังไม่สามารถหยุดพี่ยิ้มได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะออกมาอย่างที่เขาคิดภาพในหัวหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงรอดูค่ะ
คุณเชื่อไหมว่ามันสามารถขับรถฝ่ากระสุนของปืนอารมณ์ขวดน้ำได้
เฮ้ย
เดี๋ยวทำให้ดู
วันนั้นมันไม่มาใช่ไหม
กลัวชุดหนักมากลัวชุดหนักมากกูไม่กลัวหรอกเจอกันนะโรเจอ
เอาล่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จ10 กว่าอันไป
ตอนนี้พี่ยิ้มก็ยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่พี่โบจะเอาสติกเกอร์มาแปะขอบเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นขอบแล้วก็ขอบด้านข้างจะได้ไม่คมด้วยค่ะไป
เฮ้ยเดี๋ยว ไหนตำรวจมึงอะชุดตำรวจ
ตัดใส่ไม่ได้
ใส่ได้ไปหามา
ชุดตำรวจมึงไซส์ S ไอ้เหี้ย
ตัวจริงเราอ้วนนะ เราเขิน
คิวลี่คิวลี่
ฮิวลี่พี่ยิ้มทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ตอนนี้กำลังจะประกอบนะคะให้มันเข้าทรง
ตำรวจตำรวจ
เราจะทำการยึดตรงนี้ เดี๋ยวเราหาจุดยึดก่อน นี่
มันจะลำบากกว่าเดิมไหมนะ
ประมาณตรงนี้นี่
ขออนุญาตตรวจค้นครับ
ตำรวจเซฟ
ค่ำคืนยืนกลางถนนแล้วก็โบกรถยนต์เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ขอดูใบขับขี่ครับ
ไอสัตว์ เยี่ยจ่าเฉยดีกว่ายืนนิ่งไว้ยืนนิ่งไว้ยืนนิ่งไว้เออจ่าเฉย
ขอดูใบขับขี่เนี่ย ตอนนี้คุณใช้รถผิดประเภทนะครับ
ไม่ผิด
ผิดยังไง
ผิดยังไง
อันนี้ข้อดีมันมีไงบ้างครับ
ไม่มี
ไม่มี
แล้วทำมาทำเพี้ยอะไรครับ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ข้อเสียล้วนๆ
จับครับผมช่วงนี้ผมร้อนตัง
เดี๋ยวหาจุดยึดก่อน ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวหาจุดยึดก่อนโอเคดำเนินเรื่องต่อก่อน
นี่ไง เจาะรูเข้มไทยรัฐเจาะรูเข้มไทยรัฐ
ได้ประมาณนั้นประมาณนั้นกูขอคิดก่อน เนี่ยนะตำรวจไซเบอร์มึงอ่ะ ใช่ตำรวจไซเบอร์จริงเหรอ
ทีหลังจะเล่นเหี้ยอะไรอะให้เวลาแต่งตัวด้วย
เฮ้ย ได้
เจ็ดแค่อะไร
ขี่เลยครับจ่าขี่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นพอดีเลยเห็นไหม
เอาจาขี่ไป
ผมพร้อมจะทดสอบแล้วกับรถรุ่นนี้
พร้อมแล้วใช่ไหมจัดไป
รถอวกาศคันใหม่ของบรรเจิด แม่ มันอะไรมันแน่นหัวไปหมดเลยวะเจิด
มันต้อง fitment พอดี
ล็อกคอ
ไปลองดูจ้า นี่คือชิลลี่ กันลมกันแดดกันฝนกันทุกอย่างไม่กันตำรวจอย่างเดียว เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงเราเป็นไงน้องน้องเห็นพี่แล้วน้องจะต้องตกใจและนี่แค่เป็นการทดสอบการขี่เท่านั้น
เอาเรื่องอ่ะ อะ
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบฤดูกาลอีก
ไม่กระดิกเลยว่ะ
ไม่กระดิกเห็นไหม
นี่
หน้านี่ไม่มีกระพือ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมลืมชื่อจ่าครับจ่าชื่ออะไรครับ
เรื่องการกันลมเป็นไงบ้างคะจ๋า
รู้สึกดีได้เลยนะลมนี่ไม่โดนหน้าเลยนะ
เป็นไง ไม่โดนเลยเหรอ
เฮ้ยถามจริง
ใช่
ผมขอลองหน่อยได้ไหม
ฝุ่นเนี่ยไม่มีเข้าหน้าเลยนะ
ผมขอลองหน่อยได้ไหม
ฝุ่นและลมนี่ไม่มีโดนหน้าเลย
confirm เฮ้ยคุณพูดเป็นเล่น
จริงๆแต่ว่าคุณอาจจะเสียวหน่อยตอนเลี้ยวแรงๆ
ทำไมอ่ะ
เพราะรถจะช่วยคุณเบรก
ขอบรรเจิดลองผลงานตัวเองสักหน่อยเถอะ
ไปแล้วค่ะ
ไม่มีลมกระแทกหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว
ผมนี่ไม่กระดิกเลยอ่ะ
งงเลยอ่ะ
ดีเลย
แปลกมาก
เอางี้
ภูมิใจไหม
เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวพ่อมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราพาเขาไปทดสอบภาคสนาม ลมฝนฝุ่น
เอาคันนี้ไปดิ
เอาตรงนี้มาดิ
เดี๋ยวพาพ่อทดสอบตอนเย็นไป ได้เวลาทดสอบประสิทธิภาพของชิวบรรเจิดกันลมกันฝนกันแดด
อันนี้ลมฝนแดดฝุ่น
พ่อลองนั่ง เวลาพ่อไปขี่เนี่ยโดนเนี่ยลมก็ไม่โดนหมวกไม่ต้องใส่ฝนก็ไม่เปียกฝุ่นก็ไม่มีรับประกัน
เขาบอกเลยว่ามันสมบูรณ์แบบ
ยันคนซ้อนเดี๋ยวรอคนซ้อนด้วยคนซ้อนกำลังมา
มีคนซ้อนเหรอ
เฮ้ย
เคเบ้
เคเบ้ลูกพ่อ
เคเบ้
เคเบ้ลูกพ่ออยู่ไหน
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทย
นี่ นั่งขอให้เป็นตัวทดสอบหน่อย
ตั้งแต่เฮียจะวันนี้ขึ้นมาเนี่ยของกูหล่นหมดเลย
ผู้หญิงสวยๆนั้นมันควรจะอยู่กับผู้ชายที่น่ารักน่ารักอย่างเราไม่ใช่หรือ
ขายพระไม่ได้เลยหลัง
ๆพระก็ไม่ได้
ตั้งคู่ก่อนนะ
ทำไมเหรอคะ
ตั้งคู่
ตั้งคู่
เทสรถ
ทดสอบการขี่ผ่านอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นลมฝนฝุ่น
ไม่ไปเดี๋ยวพ่อวิ่งออกไปวิ่งมาถ้าฝนตกมันก็ตก
ไม่ได้ไม่กล้องมันตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน
พ่อไม่เคยดูอุโมงค์ลมในการทดสอบวิทยาศาสตร์รถยนต์อ่ะห้องแลบอ่ะเขาจะมีอุโมงค์ลมจะมีฝุ่นฝนลมแอโรไดนามิกจะเห็นเลยว่าฝุ่นวิ่งไปทางไหน
กูไม่เอาอะไรแล้ว
นั่ง
ถ้าเสียสละ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เดี๋ยวค่ะ
ก็พ่อสอนอย่ามา
ต้องไปด้วยกันเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ไม่ได้ค่ะ
เออเอาชอบดมชอบดมเร็วเร็วเร็ว
พี่ค่ะ
แม่ยี่กันรักจัง
พี่ค่ะ
แม่งขนาดยังไม่มีลมนะ
ก็ยื่นหน้าไปหน่อยสิคะ
หมอบ
อันนี้ก็ตีหน้าแดงกู
จับแฮนด์ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละโล่ลมมันขึ้นลมมันขึ้นดูทดสอบประสิทธิภาพนี่
ชิวบันเจิดเอาค่ะ
นี่เป็นไงโอ้โห
พายุมาพายุมา
มาเยอะมาเยอะ
นี่นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดีเว้ยเฮ้ย
พายุมา
เฮ้ย
ไม่เปียก
ไม่เปียกไม่เปียก
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันรอดว่ะ
เฮ้ยเอายังเอายังเฉียงหน่อยเฉียงหน่อย
ดูดิดูดิ
สุดยอดเลยว่ะ
แอโรไดนามิกสุดยอด
เฮ้ยฝุ่น
ฝุ่นมาฝุ่นมา
เฮ้ย
นี่ดูคนคนคน
มา
โดนโดนเล่าล่ะ โดน
เฮ้ยตรงกลางไม่
ลมมันเข้าด้านข้างลมมันเข้าด้านข้าง
เข้าด้านข้างพี่มาเจอฝนอีกรอบหนึ่งผ่าน
เจอฝนเจอฝนผ่าพายุ
เฮ้ยโค้งซ้ายนี่เป็นโค้งซ้าย
กูจะต้องมาขับทางคันนี้วะ
อ้าวไม่ได้ดิ
โอ้ยลมเข้าลมเข้า
นี่ฝนสาด
โอ้ยนี่เห็นไหม
โอ้ยฝนหยุดฝนหยุดโอ้ยทีนี้ฝนหยุด ฝนหยุดโอ้โหทีนี้ โอ้ยลุย
ความรักความเมตตา
นี่ไม่โดนเลยไม่โดนเลยนี่เห็นไหม
เออว่ะ
นี่
แล้วมึงทำไมไม่มาอ้าวโหไอ้เจ้า ขยันจัง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ข้างหน้าข้างหน้า
ตรงนี้ดูข้างหน้านี่ดูข้างหน้านี่นี่เห็นไหมนี่ไม่โดนเลยเห็นไหมนี่คนซ้อนคนซ้อน
ไม่ว่างค่ะ
คนซ้อน
ตอนนี้ไม่อยากต้องใช้มอเตอร์ไซค์อันตราย
มึงบอก บริษัทให้มันห่างไปหน่อยได้ไหม
ฮะ
เนี่ยกระจกมึงเนี่ย
อ๋องบไป
ถ้ามันออกไปซะอีกฝั่งละคืบมันก็พอกันได้ดูดิเนี่ย
ไม่เปื้อนเลย
ถ้าห่างไปนิดนึงก็เหมือนกับที่เขาขายแหละ
แล้วพ่อเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
ตาผมหนวกครับ
พ่อถอดแว่นดิเนี่ยเห็นไหมวะ
เห็นเนี่ย
เออเห็นล่ะ
อย่างนี้ก็ขับได้
อ๋อเพราะใส่แว่น
แสดงว่าตาเสียตาไม่ดีแว่นเสียแว่นเสีย
ตาไม่ดีแว่นไม่ดี
แว่นเสียแล้ว
น่าจะต้องไปตัดแว่นใหม่
ไม่เสีย
ใช่
แว่นเสียนี่ทดสอบแล้วทั้งลมฝนแดด
เรื่องเหี้ย
ถามพ่อดีกว่าดีไหม
work ไหม
ดีถ้าแต่ต้องออกมาซะอีกเนี่ยถ้ากับว่าอย่างเงี้ยให้มันใหญ่หน่อยเอ้ยเอ็งมันขี้เนี่ยแม่งตัดเล็กไปหน่อย
แต่ว่าเกินคาดนะไม่คิดว่ามันจะใช้ได้ดีขนาดนี้ว่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
อ้าวมันใช้ได้อยู่แล้ว
ไม่เนี่ยยิ้มไปเรียนแบบจากที่เขาขายมา
พ่อไปขี่เลย
พ่อลองไปขี่จริงๆเลย
เออลองขี่จริงดิ
อ่ะ
รถกูไม่เคยใช้เลย
เดี๋ยวมาดูกัน เอ้ยไง
ไอ้ยาไอ้ยา
เฮ้ยพ่อเหมือนเอเลี่ยนเลยว่ะ
เพิ่งออกจากไข่
พ่อเหมือนกอลัมน์อะ
เฮ้ย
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 ซิงด้วยอ่ะ เฮ้ยแม่งขี่ได้จริงเฉยเลยงงอ่ะ
เอา ใครจะมาทำเล่นๆละตัว
แต่เขาไม่ขายนะที่มันทำเล่นเป็นพลาสติกอ่ะ
ไม่เอาไม่สวยไม่เท่
มันไม่เท่
เชย
โอ้ยเชยมากคุณลุง
นี่มันอวกาศมันโฉบเฉี่ยวมันลู่ลม
เดี๋ยวไอ้สัตว์ ของมึงเนี่ยดูไม่แข็งแรงสุดแล้ว
ชะเง้อออกมาแสดงว่าร้อน
อ๋อแสดงว่าร้อนลมไม่ตี
ได้
ฮะ
แต่มันต้องปัดน้ำฝนซะหน่อย
อ๋อ ต้องมีปัดน้ำฝนด้วย
ใช้ได้แต่ใหญ่นิดนึงนะก็กันฝนกันแดดได้
EP หน้าจะทำประตูด้วยจะทำประตู
ฮะ
ตูเข้าออก
ทำประตู
ไอ้สันดาน
คุณลูกค้าอัดฉีดไหมครับอัดฉีดไหมโอเค
อ่ะล้างให้พ่อ
บริการล้างรถครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ
ล้างกระจกให้ด้วยค่ะล้างกระจกให้ด้วย
ล้างกระจกล้างกระจก
ล้างกระจกค่ะล้างกระจกกระจกค่ะเป็นไงคะลูกค้าสะอาดขึ้นไหมคะกระจกใสไหมคะ
ดีค่ะ
กระจกใสขึ้นไหมคะ
ขอบใจมากนะ
ใช้ได้จริงใช้ได้จริงงานนี้โอเค
เป็นไง
เอาไปรับหลานเลยค่ะ
ไปโอ้โห
ชอบไหมชอบไหม
ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวย้ายมาใส่รถพ่อเลย
เดี๋ยวมาตีกระบาลหลาน
เดี๋ยวย้ายไปใส่ฟีโน่ดีกว่า
ได้
ไหน
พ่อชอบเฉยเลยว่ะ
ได้
มีทั้งชักโครกมีทั้งชิลโอ้ฟีโน่สุดยอดครบเลย
ใช่
โอเคเจอกันใหม่ EP หน้ากับนี่เทคโนโลยีบรรเจิดแบบนี้
เฮ้ยเจ๋ว
เย้มึงถูกตาพ่อ
จริงๆเราก็ adapt มาจากไอ้ภาคเหนือที่เขากันฝนขี่มอเตอร์ไซค์แหละมันไม่เท่งานนั้นอ่ะมันเชย
อ่าฮะ เท่ อืม
นี่ฟ้าใส่กิ๊ก
เอาคิด
เดี๋ยวกูมานะคะ
เกินคาด
จบเชียว
กูมานะกูมาแล้วขับไปหาหมอก่อนแล้วขับเจ็บตา
ไป ไปละ